อ้าวพี่โก้พี่โก้ครับ มารอคุณตาเหรออ้าแอ
ชก
ไปไหนมาลูกไหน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 ดูซิพี่โก้ไปไหนมา พี่โก้ไปไหนมาครับลูก เนี่ยมอมแมมหมดเลยลูก ช็อกโก้นี่เป็นแมวจรนะครับเป็นแมวจรอยู่ที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเพราะว่าคุณตาก็ไปดูแลที่โรงเรียนหน้าโรงเรียนนะครับแมวจรที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเยอะมากก็ได้เจอน้องช็อกโก้ตัวเล็กนะยังไม่โตอย่างนี้ตอนนั้นก็มีเสือยักษ์ยังไม่มีเนโกะก็เอามาพอช็อกโก้ก็อยู่กับเสือยักษ์ไม่ได้เพราะช็อกโก้รังแกเสือยักษ์เสือยักษ์จะไม่ fight ไม่หาเรื่องใครก็อยู่แบบเงียบๆอย่างเงี้ยพอเข้ามาเนี่ยจะจะทะเลาะแล้วก็จะไล่ตี ก็เลยจำเป็นจะต้องอ่าให้ช็อกโก้อยู่ข้างนอก
อืม ทำไมเขาถึงแบบไปเที่ยวได้ทั่วที่แล้วก็กลับมาหาคุณตาคะคุณตาฝึกเขาไหมคะ
อืม น่าจะมีความผูกพันนะครับนะเคยได้อยู่ได้กินเคยไปหายไปทีสามเดือน หายไปแบบไม่รู้ร่องรอยเลยแล้วก็มีติด จี พี เอส ปรากฏว่าไปเจออยู่แคมป์คนงานแถวแถวประชาชื่นข้ามไม่รู้ข้ามไปยังไงอ่ะข้ามนี้ต้องข้ามถนนวิภาวดีไปนะครับประชาชื่นวัดเสมียนนารีตรงนู้นน่ะก็ตามไปหาก็ไม่เจอแต่ว่าตำแหน่งใน จี พี เอส บอกไม่ได้เจอตัวหาก็ไม่เจอแต่ว่ารู้ว่าตำแหน่งเขามันบ่งบอกอยู่จู่ๆเขาก็กลับมา
กลับมาเอง
กลับมาเอง
คือไปไกลมากแล้วก็กลับมาเอง
ไปไกลมากครับไปไกลมากกลับมาเองก็เป็นอย่างนี้บ่อยไปทีเดือนสองเดือนสามเดือนไม่ไหวแล้วคุณตาก็เลยบอกว่า
อ๋อ
ต้องเอาไปทำหมันแล้วก็เอาไปทำหมันตอนนี้เริ่มดีแล้วเห็นไหมเห็นเขาเขาจะผิวพรรณหน้าตาหล่อ
อ่าใช่ค่ะ คือเรียกชื่อเขาเมื่อกี้ที่เจอเขาเขารู้ว่าเขาชื่อช็อกโก้เขาก็แบบแง้วตอบ
ครับ ครับ แง้วตอบแต่ตัวนั้นอ้อนอ้อนพอๆกับไลออนเลยจะร้อง
ค่ะ อืม
เจอคุณตาก็แง้วแง้วแง้ววิ่งตามนะวิ่งตามเคยไปทำงานกับคุณตาเหมือนกันไปอยู่ได้ไม่นานเหมือนกับคนสมาธิสั้นน่ะคือจะอยู่ที่ไหนที่หนึ่งแบบอยู่นานๆไม่เหมือนเนโกะเนโกะนี่จะอยู่ได้นานมากเลย